สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ข่าวคราวในวงการ มังงะ เรียกว่าเป็นโชเนนสายหลักนะครับ ก็เกี่ยวกับงาน Jump Festa 2022 นะจะมีวันที่ 18 กับ 19 วันนี้ที่เขามีการว่าเฮ้ยคุณสามารถดูแบบออนไลน์ได้แล้วนะแต่ว่าเฉพาะคนญี่ปุ่นเท่านั้นไกจินดูไปตายซะอะไรเงี้ยครับดังนั้นถ้าเกิดจะเข้าไปดูไปเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะต้องมุด VPN นะฮะแล้วก็โหลดแอปของเขาแล้วก็ดูแบบในห้องจินนะครับวันนี้ก็มีข่าวที่สำหรับผมนะส่วนตัวคือผมไฮที่สุดผมก็เลยขอหยิบยกมาพูดใน live stream แล้วก็จะได้ reaction ตัวอย่างมันด้วยนั่นก็คือข่าวการกลับมาของบลีชเทพมรณะนะครับ นอกจากว่าก่อนหน้านั้นเขาจะมีการเฉลิมฉลอง 20 ปีนะครับบลีชก็จะมีนิทรรศการภาพนะครับบลีช EX เป็นนิทรรศการครั้งแรกนะครับของบลีชเทพมรณะก็จะมีอาจารย์คุโบะมาวาดโชว์กันสดๆนี่ ที่ ห้างชิบูย่าฮิคาริในเมืองโตเกียวนะครับซึ่ง ไม่ได้ไปแน่นอนนะครับ18 ธันวาถึง 16 มกรานะแม่งยังไปประเทศเขาไม่ได้เลยโอเค ดังนั้นก็ช่วงนี้ก็จะพลาดทุกงานนะครับของการ์ตูนแม่ง ถ้าพูดถึงชิบูย่านี่ครั้งล่าสุดตอนนู้นคือนิทรรศการโจโจ้ภาค 5 นะฮะที่ผมไปแล้วถ่ายคลิปมาแล้วก็ลงแค่ในเพจเพราะว่าไม่ได้เอามาตัดคลิปยาวเพราะแม่งสั้นนิดเดียวเพราะมันไม่ค่อย <laughs> มันถ่ายอะไรมาได้ไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างงี้นะครับ อีกข่าวหนึ่งที่มันเด็ดดวงจริงๆเรื่องในการกลับมาแบบยิ่งใหญ่จริงๆครับนอกจากเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีก็ยังมี anime บลีชนะครับ ภาค ไอสงครามเลือดพันปีนะครับโอ้โห หลายๆคนนี่คือรอคอยมาจนบางคนลืมแล้วหรือบางคนเลิกรอไปแล้วนะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ย anime บลีชมันถึงตอนที่366เนาะ ตอนที่สู้กับไอ้พวก ฟุนบลิงป่ะใช่ไหม ที่มันสู้กับกินโจอ่ะปี55ได้มั้ง เกือบ10โอ้โหเดี๋ยวนะกำลังจะ10ปีแล้วนะที่คน เกือบ10ปีได้อ่ะ ส่วนในเวอร์ชั่นภาคไทยทำถึงตอนไหนนะลืมครับอันนั้นลืมจริงคราวนี้มาได้แบบยิ่งใหญ่มากนะครับเขาก็มีปล่อย key visual แล้วก็มี trailer ของ anime มาซึ่งเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันตรงนี้ก็เขาจะทำเนื้อหาครอบคลุมจนถึงตอนจบในเวอร์ชันมังงะนะครับทำถึงตอนจบมังงะตอนที่อิจิโกะแต่งงานกับโอริฮิเมะอิโนเอะนะครับตอนที่อิจิโกะแต่งงานกับอิโนเอะนะครับ <laughs> มึงจะย้ำให้คนเขา <laughs> ตอนที่ลูเคียแต่งงานกับเลนจินะครับโอเคนะครับ หยอกเล่นนะอย่าโกรธกันสิ ยาวๆเล่น เพราะถ้าถามว่าผม main ใครว่าผมไม่ได้ main ใครที่เกี่ยวกับอิจิโกะเลยผมก็เลยแบบ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไอ้บ้านี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่านะครับสตูดิโอเดิมนะครับสตูดิโอเพียโรหรือที่หลายๆคนเรียกว่าแพรลอตนั่นเองนะครับก็ ผลงานแต่ละเรื่องเขาก็ เราเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาทั้งนั้นนะมีนารูโตะอย่างนี้ครับก็สตูดิโอนี้เหมือนกันที่อันนั้นอาจารย์มาซาชิแกก็คุมงานด้วยเพราะแกชอบมากแกอยากให้ผลงานตัวเองเป็น anime มานานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยออกมาได้ค่อนข้างดีมี Black Clover สตูดิโอนี้มี GTO มีโตเกียวกูมีคนเก่งฟ้าประทานนี่อะไรอย่างงี้โอเคแล้วก็มีทวีดารามหาองค์เมลจิด้วยนึกออกได้อุ้ยนึกออกได้เยอะอยู่นะขนาดแบบนึกงี้ก็สตูดิโอนี้เจ๋งครับงานดีนะมาดูตัวอย่างกันหน่อยซิแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์มอยกันต่อตอนที่ผมเอาย้อนหลังไปลง YouTube เดี๋ยวผมต้องตัดออกนะครับเพราะว่าเอาแหมมาลงดูทั้งดุ้นกันเลยขนาดนี้ก็น่าจะแดง นี่ไงครบรอบ20ปี Bleach โอ้โห คือไม่ได้โอ้โหไอหัวส้มนะผมหมายถึงว่างานภาพเขาดีมากอะโอ้ เยี่ยมจริงๆครับ teaser มันก็จะต้องอลังหน่อยๆมันจะโอ้โหโอ้โห แม่โอ้โห แค่เอาตัวละครมาขยับเท่านั้น ยัง Impact ขนาดนี้โอเค2022 ตุลาคม
จากที่ดู teaser เนี่ยกูนึกถึง motion ในโฆษณานิชินน่ะหวือหวาแบบเดียวกันเลย
แต่ว่าเนื้องานเนี่ยต้องไปดูกันอีกทีนะครับ คงจะ
ภาพสวยภาพสวย
ใช่แต่คงจะไม่อลังการแบบทุกอนูไป ทุกตอนนะในนี้ซึ่งหวังได้ยากที่จะทำเป็นแบบ
อือฮึ
<laughs> หวังได้ยากจริงแต่ anime บลีชนี่คือก็ทำได้ค่อนข้างแบบดีมากมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ดีแบบดีเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าอันนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นใน teaser นี่โหแบบถอดแบบ คือเดิมก็ว่าถอดแบบมาได้ดีมากๆแล้วในเรื่องของสไตล์อาจารย์คุโบะนี่คือทำมาได้แบบเป๊ะๆเลยนะครับแบบเป๊ะๆและดีงามด้วยเพราะว่าพื้นลงพื้นหลังความขยันอะไรเงี้ยเหนือกว่าต้นฉบับอันนี้เรียกได้ว่าเป็น anime อีกเรื่องนึงที่เหนือกว่าต้นฉบับเพราะในต้นฉบับเขาไม่ค่อยวาดเท่าไหร่นะไอ้พวกองค์ประกอบภาพหลายๆอย่างส่วนมากมันจะเป็นภาพโล่งๆซะส่วนใหญ่ อันนี้คือแบบมาอย่างอลังและที่สำคัญเมื่อกี้หลายๆคนคือ เห็นแล้วตกใจกับ ตัวละครหลายๆตัวที่แบบเฮ้ยพอได้เห็นเป็น anime แล้วแม่งรู้สึกใจฟูขึ้นมาเดี๋ยวต้องไปหยิบมาอ่านใหม่และอะไรเงี้ยหลายๆคนต้องรู้สึกอย่างนี้เพราะผมรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วกูก็ลืมไปแล้วด้วยไอ้ภาคควินซีเนี่ยเพราะตอนนั้นผมตามอ่านแบบ รายสัปดาห์ของบูมด้วยแล้วผมก็เลิกตามแบบรายสัปดาห์ไปอีตอนช่วงที่แม่งไปฝึกกับหน่วยศูนย์นะครับ แล้ว เริ่มรู้สึกว่า มัน <laughs> ไม่เข้าเนื้อเรื่องมันไม่ไปไหนเลยสักทีเพราะจำได้ว่าภาคควินซี่ท้ายนี่แม่งเล่าเรื่องคนนู้นคนนี้แล้วไม่ได้ว่าเล่าได้น่าสนใจนะเล่าแบบพยายามยืดอ่ะมัน ยืดเยอะไปถ้ามังงะยืดเนี่ย anime ยืดอีกนี่คือตายห่าแน่ๆแต่ผมรู้สึกว่าทีม anime เขามือฉมังขนาดนี้เขาน่าจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะครับ เขาน่าจะทำให้มันออกมากระชับแล้วก็สนุกได้เพราะว่าความหนักใจของสตูดิโอนี้เขาเคยผ่านมาแล้วด้วยเพราะว่าด้วยความที่ในเวอร์ชันมังงะนะครับบลีชเนี่ยอาจารย์แกใช้หน้ากระดาษได้ คุ้มสุดๆไปเลยไม่แกใช้ค่าต้นฉบับหน้ากระดาษได้คุ้มสุดๆไปเลยนะครับนักเขียนการ์ตูนจะได้รายได้เป็นแบบลายหน้าด้วยนะครับซึ่งอาจารย์แกนี่บางทีสองหน้าแม่งไม่ได้วาดอะไรลงไปเลยอ่ะยิ่งเวลามันปล่อยเวลาพวกอารันคาพวกเอสปาด้าแม่งปล่อยซีโร่คนดังออกมานี่คืออาจารย์แกยิ้มแล้วอ่ะอย่างน้อยคือกูสองหน้าหน่อๆอ่ะที่จะแทบไม่วาดอะไรเลยอ่ะคือแม่งหน้า <laughs> มันค่อนข้างจะน่าเกลียดนิดนึงแต่เข้าใจว่าอยากให้ดูอลังการงานสร้างแต่มันอลังไปนะครับอลังแบบไม่วาดอะไรเลยหรือแม้แต่เกซึเทนซูโอ้โหมาแล้วครับดำทั้งหน้าเยอะครับแล้วด้วยความที่ มันเป็นการ์ตูนรายสัปดาห์ครับสัปดาห์หนึ่งเนื้อเรื่องแม่งไม่ไปไหนเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร
ชาติซีโร่มันไม่ได้วาดอะไรจริงๆเหรอวะ
ไม่ก็วาดเป็นปล่อยพลังแต่มันเป็นพลังไงก็วาดแค่พลังออกไปหน้าคู่ไง
พลังสีขาวอะนิวมันเป็น
เอ
ขาวๆคู่ๆอ่ะ
อ
อ๋อวาดแค่เส้น speed ใส่ไปนิดหน่อยบอกว่าเป็นพลังอะไรเงี้ยนะ
ไม่มันจะเป็นเส้น speed คู่หนึ่งก่อนสักพักแล้วจะเป็นขาวทั้งแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มึงต้องอ่าน มึงต้องใช่ใครหลายๆคนแบบนึกภาพไม่ออกเฮ้ยจะขนาดนั้นเหรอลองหยิบมาอ่านดูแล้วกันครับตอนเวลาที่พวกอารันคามันปล่อยซีโร่มานี่คือสบายแล้วอ่ะขั้นต่ำคือครึ่งหน้ากระดาษที่จะต้องเป็นพลังซีโร่แล้วกูก็สงสัยมานานแล้วไอ้พลังซีโร่นี่โอ้โหพวกอารันคามันปล่อยได้ทุกตัวกันเลยเนาะพลังก็ดูรุนแรงแบบพลังคลื่นเต่าเลยแต่ส่วนใหญ่มัน
ลองหยิบมาอ่านดูครับ
ที่มันปล่อยมามันแทบจะทำอะไรใครไม่ได้เลยนะเวลามันสู้กับพวกยมทูตเนี่ย
ตอนเราอ่านบูมันมีป่าวะนะ
มีกันอย่างนี้แหละก็
มีใช่ไหม
กูเนี่ยเป็นคนที่ติดตามแบบรายสัปดาห์มาด้วยกูเลยเข้าใจอย่างถ่องแท้วที่หลายๆคนรู้สึกว่าโอ้โหสัปดาห์นึงมันไม่ไปไหนเลยอ่ะอย่างนี้เลยครับ
เออจริง
แล้วนั่นแหละเมื่อกี้ผมยังพูดประเด็นหลักนี้ไม่จบก็คือความหนักใจเนี่ยสตูดิโอ Pierrot เนี่ยเขาเคยประสบพบเจอมาแล้วด้วยความที่เนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ไปไหนเลยและช่วงนั้นทำ anime ในช่วงที่มังงะตีพิมพ์อยู่ เนื้อเรื่องมันไล่มังงะทันครับสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาเพิ่มตอนเสริมขึ้นมาซึ่งปกติเนี่ย anime เนี่ยจะเพิ่มตอนเสริมมาอ่ะ2ตอน5ตอน10ตอนหรืออย่างมาก12ตอนนี่เพิ่มขึ้นมา1ภาคเต็มๆเพราะว่า จะได้มีโอกาสให้มังงะเนี่ยมันไปไกลๆก่อนแล้วเขาก็ค่อยไปทำเก็บเนื้อเรื่องตามมังงะเขาเพิ่มภาคเบลเข้ามาทักกันหน่อยสิครับนั่นมาดังนั้นใครที่เป็นแฟนเมะนะครับแฟนเวอร์ชันเมะแล้วไม่ได้อ่านมังงะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าถึงว่าทำไมภาคเบลมันน่าเบื่อชิบหายว่าแม่งสนุกน้อยลงชิบหายใช่ครับเพราะว่าทีมงาน anime เขาจำใจต้อง เอาวะ เราสร้างเนื้อเรื่องใหม่ก็มัน1ภาคแล้วกัน ภาคเบลเนี่ยแม่งคือแบบสาเหตุที่หลายๆคนรู้สึกน่าเบื่อผมเข้าใจเป็นอย่างมากเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยมึงเพิ่งสู้กับพวกหัวหน้าหน่วยพวกอะไรขนาดระดับนั้นมาแล้วมึงมาเจอกับพวกเบลแล้วมึงมาบ้อท่านี่มันแปลกๆแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในเวอร์ชันมังงะครับหลังจากจบภาคไอเซนสุดมันเรามีภาคฟูลบลิงที่แบบ เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนสิก่อนหน้านั้นมันอลังการงานสร้างสู้กันมันสุดจู่ๆก็บังคับลดสเกลพวกแม่งอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ ถ้าอยู่ในความทรงจำผมไม่ค่อยชอบภาคฟูลบิงแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าย้อนไปอ่านก็เป็นความทรงจำที่ดีนะคิดว่ามันก็ สนุกอยู่มั้งนะครับผมพูดได้ไม่เต็มปากแล้ว <laughs> ผมจะต้องไปย้อนอ่านเก็บรายละเอียดอีกทีแล้วกันเพราะแม่งก็นานแล้วจริงๆนะเนี่ยหนังสือการ์ตูนคือซื้อไว้นานมากแล้วจริงๆแล้วก็เคยอ่านนานมากแล้วจริงๆแต่พอเห็นตัวอย่างอันนี้มารู้สึกแบบไฟในตัวมันลุกโชนเหลือเกินเราจะต้องกลับไปหยิบมาอ่านนะแล้วตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นกับตัวอย่าง anime แล้วก็ข่าวการกลับมาของบลีชมากๆอ่ะเพราะว่า เนื้องาน anime นี่คือดูดีมากๆนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวนะ มีพวกภาพตัวอย่างนี้อย่างอันนี้เป็น วิชวลใช่ไหมครับให้ดูนี่คือคุณดูรายละเอียดนี่คือเจ๋งมากๆเลย ลูกรักคนเขียนอย่างเคมปาจินี่แบบนี้ไหมดูเส้นอะไรเขาทำแบบโอ้โหมันเป๊ะเป๊ะสุดๆเลยซึ่งแน่นอนครับในเมะนี่ก็คงไม่ได้ขนาดนี้ทุกตอนหรอกครับอันนั้นก็เกินไปคนทำงานนี่ทำงานเยี่ยงทาสกันเลยทีเดียวทั้งนี้ แล้วก็แน่นอนนะขวัญใจแฟนๆทั่วโลกนะ พิสูจน์ได้จากผลโหวตที่อยู่อันดับต้นๆคือติดอันดับหนึ่งบ่อยมากถ้าไม่ใช่อันดับหนึ่งก็อันดับต้นๆตลอดอย่างฮิซึกายะโทชิโร่นี่สุดยอด ตอนวัยสรุ่นทั้งตอนโตสรุ่นเลยตอนโตสรุ่นนี่รู้สึกว่าจะเป็นปรากฏการณ์สุดแล้วหลายๆคนแชร์กันให้ควักไปหมดรอบๆตัวผมนี่มีแต่คนแชร์ภาพนี้กันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห สุดยอดน่าสนใจมากตุลาคมนะครับ2022อย่างนี้นี่ไม่แน่เราอาจจะมีการหยิบยกมาพูดคุยกันในบางส่วนของเนื้อหามันเพราะว่าถ้าเราได้ไปย้อนอ่านอีกทีนี่เราน่าจะมีอะไรมาเมาท์มอยกันเยอะอยากจะทำให้นะมันก็กลับมาเป็นที่พูดถึงพูดคุยกันอีกครั้งนี่รู้สึกคิดถึงมากๆเลยมีคนบอกภาคเบ้าภาคดาบฟันวิญญาณ13หน่วยพิทักษ์ตีกันอย่าสนใจเนื้อเรื่องดูเอามันก็แม่งก็ไม่มันอ๋อไม่เป็นไรครับแต่เนี้ยแหละผมคิดว่าในอันเนี้ยในเมื่อมังงะมันจบไปแล้วจบไปนานด้วยนะครับเนี่ยโหเอามาทำเป็น anime นี่ มีวัตถุดิบพร้อมสับแล้วก็สามารถเอามาทำให้มันแบบว่า สนุกเข้มข้นได้เลยนะดังนั้นรอดูครับผมนี่เป็นข่าวที่ไฮมากสำหรับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
ผม